สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับแล้วก็เราอยู่ในช่วงหน้าร้อนกันอย่างเต็มที่เลยนะครับสิ่งที่ผมพูดอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเราจะมีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดวงอาทิตย์จะตั้งฉากกับประเทศไทยมากที่สุดในวันที่ 27 ที่จะถึงนี้รวมไปถึงวันที่ 23 เมษายนได้รับการคาดการณ์นะครับว่าจะมีการใช้ไฟฟ้าในภาพรวมทั้งประเทศมากที่สุดในวันที่ 23 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้วันนี้เดินหน้าประเทศไทยจะพูดถึงเรื่องของการเดินหน้าสร้างเสถียรภาพพลังงานของประเทศไทยในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งหมดนี้เราจะรับการพูดคุยกับท่านปลัดกระทรวงพลังงานคุณอาริพงษ์ภู่ชอุ่มในรายการของเรานะครับสวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีครับคุณบัญชา
ช่วงนี้ร้อนมาก
โอ้ร้อนมากเลยครับแล้วก็ยังไม่ทันไรเริ่มต้นก็ร้อนแล้ว
ๆนั่นน่ะสิครับ
แล้วก็แค่เมื่อประมาณวันที่ไม่กี่วันก่อนนี้เนี่ยเราก็ใช้ไฟ มากกว่าปี 57 สูงสุดของปี 57 แล้วนะครับ
นี่คือสัญญาณน่ากลัว
เมื่อกี้คุณบัญชาบอกว่าที่ 23 จะร้อนสุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันต้องใช้อีกเยอะแค่ไหน
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนจึงนึกถึงว่าถ้าในเมื่ออากาศก็ร้อนจัด ภาคอุตสาหกรรมก็จะใช้ไฟในภาพรวมทั้งประเทศสูงสุดในวันที่ 23 แถมดวงอาทิตย์จะตั้งฉากในวันที่ 27 ทำให้ผมนึกถึงเรื่องของเสถียรภาพพลังงานและนี่ล่าสุดก็คือทางพม่าหรือว่าเมียนมาก็จะมีการหยุดซ่อมบำรุงแก๊สที่ส่งเข้ามาเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าท่านมองเรื่องนี้ยังไงครับ
โอ้เรื่องความมั่นคงพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าพูดถึงแหล่งที่มาของพลังงานเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราใช้งบใช้พลังงานเนี่ยนะครับมูลค่าเนี่ยเกือบเท่างบประมาณของแผ่นดิน งบประมาณแผ่นดินปีที่แล้วเนี่ย 2.75 ล้านล้าน
ใช่ครับ
เราใช้พลังงานเนี่ยประมาณ 2.3 วันนี้นี่คือปริมาณที่เราใช้ผู้ที่ใช้คืออุตสาหกรรมบ้าน
บ้าน
แล้วก็ธุรกิจทุกอย่าง
ธุรกิจทั่วไป
นะคือประชาชนเป็นคนจ่าย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วในนี้เนี่ย เรานำเข้าพลังงานเกินครึ่ง 55% อย่างต่ำแล้วตัวเลขนี้บางครั้งโตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยตัวที่นำเข้าคือน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของกระทรวงพลังงานตัวเลขที่จะให้เพิ่ม
นะฮะ ครับ
ค่าใช้จ่ายตรงนี้ต้องให้เพิ่มน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นนโยบายประหยัดพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญ
เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองคือเราก็ต้องมาดูว่าพลังงานที่เราใช้นี่เราใช้อะไรมากเกินไปหรือไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการใช้เฉพาะประเภทนะ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของไฟฟ้าทุกวันนี้เราทราบกันอยู่ว่าการใช้ไฟฟ้าเนี่ย ผลิตจากแก๊ส
ถูกครับ
แก๊สในอ่าวไทยแก๊สที่นำเข้า ไฟฟ้าที่ผลิตทุกวันนี้ใช้ประมาณแก๊สเกือบ 70% เรามุ่งเชื้อเพลิงอันเดียวแก๊สอันเดียวเนี่ยเป็นอันตรายต่อประเทศ
ถูกครับ
เนี่ยเพราะในเรื่องความมั่นคงตอนที่กระทรวงพลังงานทำอยู่ก็คือว่าในเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเราวางแผนเวลาเราวางแผนเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเราต้องวาง
ครับ
20 ปีเพราะโรงไฟฟ้าจะสร้างที 6-7 ปี
ใช่ครับ
นะครับบางเขื่อนก็เป็น 10 ปี
ถูกครับ
แล้วเราก็ดู 20 ปีเนี่ย เราก็เลยปรับแผนให้ลดลงมานะครับว่าการใช้แก๊สเนี่ยควรจะลดลงมา
ครับ
เราก็เลยในจะออกแผนกันเข้าสู่คณะกรรมการพลังงานแห่งชาติเนี่ยในเดือนหน้าแล้วนะครับคือดูการกระจายเชื้อเพลิง
ครับ
ลดการใช้แก๊สจาก 6-70% เนี่ย จะลดลงมาเหลือประมาณไม่เกิน 40%
ไม่เกิน 40% โอ้
ตัวไหนเข้ามาทดแทน
ใช่ครับ
ตัวที่ทดแทนก็คือมีถ่านหินเข้ามานะครับถ่านหินที่เข้ามาทุกวันนี้เราใช้อยู่ประมาณ
ครับ
17-18% เราจะเพิ่มอีกสักถึงไม่เกิน 25นะทั้งๆที่เป็นเชื้อเพลิงที่ถูกที่สุด
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าเราจริงๆแล้วในโครงสร้างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ
มันไม่ว่ามาเลอินโดเนี่ยใช้ไฟฟ้าที่เป็นเชื้อเพลิงจากถ่านหินเนี่ย 40-50-60%
ขณะที่ปัจจุบันเราใช้น้อยกว่าเขามาก
เราใช้น้อยกว่าเขามากเราใช้น้อยกว่าเขามาก เราจริงๆเราอยากเพิ่มมากกว่านี้แต่ฟังเสียงจากประชาชนเวลาไปรับความคิดเห็นเนี่ย
ครับ
คนก็ยังมีความรู้สึกว่าถ่านหินเนี่ยมันไม่ค่อยสะอาด แล้วก็จะเป็นทำให้สิ่งแวดล้อมไม่ดี
ครับ
แต่ทุกวันนี้เราก็ชี้แจงบอกว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับ มันดีมันสะอาดขึ้นแล้วอยู่ในมาตรฐานของสิ่งแวดล้อมทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำของที่ดีสุดมาใช้การจัดการที่ดีสุดมาใช้เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าโอเคแต่ยังไงก็ตามเพื่อให้ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยดูว่าถ้าเพิ่มมาประมาณ
ครับ อ่าฮะ
25% ส่วนที่เหลือจะเพิ่มมาจากไหนก็เพิ่มมาจากพลังน้ำที่จากประเทศเพื่อนบ้าน
พลังงานน้ำ ครับ
จากเขื่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นราคาที่ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เพิ่มน้ำเพิ่มถ่านหินและที่สำคัญอีกการนึงก็คือเพิ่มพลังงานทดแท
ทดแทน
นในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ว่ามาจากแกลบข้าวมาจากมันสำปะหลังมาจากพวกสิ่งเหล่านี้นะครับที่วัสดุทางเกษตรเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เรามาผลิตเป็นไฟฟ้านะ
ครับ
หรือว่าไปผลิตเป็นน้ำมันทดแทนพวกนี้เนี่ยก็คือนโยบายที่วางไว้ก็คือกระจายเชื้อเพลิง
ฮะ
ทำให้แบบว่าการที่ต้องพึ่งแก๊สจากอ่าวไทยหรือจากพม่าเนี่ยลดลงไปเพราะฉะนั้นว่าก็มาสู่จุดที่ว่า ในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
โรงแยกแก๊สหรือ ปากลุมทั้งหลายเนี่ยเขาต้องมีการซ่อมนะเป็นเรื่องปกติ
ถูก ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมกันอยู่ ปีที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าแก๊สจากพม่าเนี่ย <coughs> มันหยุดไป
หยุด ใช่
แล้วก็สามารถผ่านมาได้โดยทุกคนก็อาจจะไม่ได้กระทบถึงผลกระทบเท่าไหร่
รับผลกระทบอะไร ครับ
ปีนี้ก็มีครับ
มีอีก
ปีนี้ก็มีช่วงตั้งแต่วันที่ 10 ถึงประมาณ 27 เนี่ยว่าจะมี2แหล่งที่จะปิดมา
ใช่ครับ
ประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับใน
ครับ
<coughs> เรื่องนี้เนี่ย <coughs> เราได้วางมาตรการรองรับไปแล้วนะครับ เช่นว่าถ้าเมื่อแก๊สมันไม่มาจากพม่าเพราะต้องหยุดซ่อมเนี่ยนะครับเราก็ว่าโรงไฟฟ้าใดที่มีถังเก็บดีเซล
ครับ
หรือน้ำมันเตาทั้งหลายเนี่ย
นะฮะ
ก็จะสต็อกไว้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้นั่น
อ๋อ
แหล่งต่างๆที่อยู่ในอ่าวไทยที่ไม่เกี่ยวกับการ ปิดการซ่อมอะไรของแก๊สเนี่ย
นะฮะ
เราก็บอกว่าห้ามซ่อม
ห้ามซ่อม
หยุดช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
แล้วเรามีมาตรการประสานงานกับ สมาคมต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆที่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ช่วยดูแลของการลดการใช้ไฟไปนะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของแก๊สที่เป็นมันมีแก๊สเหมือนกันที่ใช้นอกจากผลิตไฟฟ้าแล้วเนี่ยมีแก๊สเพื่อขนส่ง
ใช่ครับ อ๋อ
เพื่อโรงงานอุตสาหกรรมในการใช้เนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้ตรงนี้มันก็จะขาดหายไปแต่ว่าในช่วงก่อนที่จะปิดเนี่ยเราจะคาแก๊สไว้ในท่อ
เลี้ยงเอาไว้อยู่
เลี้ยงไว้ในท่อที่เรามีอยู่ในที่มาจากกาญจนบุรีมาถึงอะไรถึงเนี่ยนะครับเลี้ยงไว้ในท่อ
เลี้ยงอยู่ในท่อเลย ครับ อืม อืม อืม
ซึ่งจะพอเพียงที่จะใช้ในการที่จะ supply ในเรื่องของการขนส่งกับการนั้นได้มา
ตรงนี้ได้ อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นแผนมาตรการในนี้เนี่ยเราฝึกซ้อมกันมาแล้วก็
ครับ
เราจริงๆแล้วกระทรวงพลังงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าการไฟฟ้านครสามการไฟฟ้านครหลวงภูมิภาคและฝ่ายผลิต
ครับ อืม
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรกำกับด้านกิจการไฟฟ้าและปตท.เนี่ย
อืม อืม
เราได้ซ้อมแผนเรื่องของลักษณะอย่างนี้ไว้
ครับ
2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับ
อืม
เราดูในสถานการณ์ที่อาจจะเลวร้ายกว่านี้เพื่อเตรียมพร้อมได้มากกว่านี้นะครับ
อืม จะมองให้แย่ๆสุดๆเลยอ่ะ
ใช่เราก็เตรียมเพราะเรื่องพลังงานนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เราก็ตั้งใจที่จะดูแลไม่ให้เกิดการขาดแคลน
ครับอันนี้คือเราสิ่งที่เรากำลังพูดคุยถ้าพูดกันแบบภาษานักวิชาการบอกว่ามันเป็นต้นน้ำดูแลเลยเรื่องของต้นน้ำในการที่ทำให้พลังงานไฟฟ้ามีเสถียรภาพ
ครับ
ที่นี่แน่นอนนะครับว่าถ้าปลายทาง ใช้ยังสุรุ่ยสุร่ายยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้เรารู้ว่าค่าไฟ FT มีแนวโน้มจะลดลงเพราะว่าราคาพลังงานเชื้อเพลิงในตลาดโลกลดลงแต่ว่าอากาศร้อนเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นสุทธิแล้วกลายเป็นว่าคนยังใช้เพิ่มขึ้นนี่คือสิ่งที่ท่านเป็นห่วงด้วยหรือเปล่าครับว่าถ้าปลายทางไม่ประหยัดพลังงาน
ใช่ คือจำนวนหน่วยหรือจำนวนลิตรที่ใช้ยังเพิ่มขึ้นถูกต้อง
เพิ่มขึ้นเหมือนเดิม
ก็ได้เห็นตัวเลขนี่แหละครับ
ครับ
<coughs> ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคือตั้งแต่คสช.เข้ามา
ใช่
เราก็ได้ลดราคาน้ำมันตามราคาโลกมาเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นเบนซินเนี่ยเราก็ลดมาประมาณเกือบ16 บาทแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ตัวเลขที่ลดมา16
เยอะนะฮะ
บาทนะครับจากเกือบ50 บาทตอนนี้เหลือ30 บาทนะครับ
ต่อลิตรด้วยนะฮะเนี่ย
ต่อลิตรนะครับแล้ว <coughs> ดีเซลเองก็ลดจาก30 บาทเหลือตอนนี้เหลือลดมาเกือบ5 บาท
25 กว่าๆแล้ว
25 กว่า
ครับ
ก็ได้ดูก็ดูฮะก็ดูตัวเลขติดตามมาก็เห็นว่าการใช้น้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงๆ
มันเพิ่มขึ้นดิ
เพิ่มขึ้นจริงผมไม่รู้ว่าที่รถติดอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะไม่ใช่เพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยครับ
ครับ
แต่มันก็เพิ่มขึ้นมา
นะฮะ
แล้วก็อย่างที่เรียนทราบว่าการใช้ไฟเนี่ยมันก็ใช้ไฟมากปี57แล้วเนี่ยสูงสุดเนี่ยในวันที่3ที่ผ่านมา
3 ที่ผ่านไป
เพราะฉะนั้นเรายังไม่ถึง23ที่ทางคุณบัญชาพูด
ถูกต้องครับวันนั้นจะใช้ไฟฟ้าในภาพรวมมากที่สุดเลย
เราก็เลยมีมาตรการว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงแม้น้ำมันจะลดราคามาค่าไฟมีแนวโน้มจะลดลง
อืม
ว่าประชาชนจะมีเงินเก็บไว้ในกระเป๋าได้เนี่ยอย่างก่อนเรื่องเนี่ย ก็ช่วยกันประหยัดไฟ
ถูกต้อง
นโยบายประหยัดไฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่กระทรวงพลังงานยังต้องให้มีการดำเนินการ
ใช่ครับ
ซึ่งจะดำเนินการไม่ว่าจะธุรกิจ
อ่าฮะ
แล้วก็อุตสาหกรรม
และ
แล้วก็กลุ่มบ้านนะครับ
บ้าน
กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยเรามี เราควบคุมโรงงานขนาดใหญ่
ครับ
โรงงานขนาดใหญ่ที่เกินขนาดใหญ่เนี่ยจะมีแผนในการใช้พลังงาน
ใช่
เขามีต้องมีผู้รับผิดชอบเพราะฉะนั้นการใช้พลังงานจะให้ดีขึ้นนะครับ
อืม อืม
เราก็จะเข้มนี้มากขึ้น
ครับ
ในปีนี้เองเราก็จะไปที่ส่วนราชการ
อ๋อ
ส่วนราชการทั้งหมดก็จะให้ประเมินหมดเลยนะครับตึกต่างๆเนี่ยมีไฟอยู่ในระดับไหน
อ่าฮะ
ก็จะมีการประเมิน
ครับ
ให้สู่การลดการใช้พลังงาน
อืม
แต่ว่า กลุ่มบ้านที่เราใกล้ตัวกันมาใกล้ตัวเนี่ย
บ้าน เนี่ยน่าสนใจที่สุดเลยบ้าน
อันนี้ตอนนี้เศรษฐกิจอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าเราเองก็มีวิธีการที่จะทำให้
ใช่
บ้านเนี่ยลดและช่วยประเทศด้วยแล้วก็ได้เงินเก็บไว้นะครับ
ครับ
เราก็ เริ่มโครงการ1 รอ 5 ปอ
1 รอ 5 ปอ
1 รอลิง 5 ปอปลา
1 รอลิง 5 ปอปลา <laughs> 1 รอลิงคืออะไรฮะ
1 รอลิงก็คือล้างแอร์
ล้างแอร์
แอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่กินไฟมากที่สุดในบ้านนะครับถ้าในบ้านทั้งหมดเนี่ย
ครับ
แอร์คือตัวกิน
ถูกต้อง
มันใช้แอร์เบอร์ 5 หรือว่าการตั้งอุณหภูมิของแอร์เนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าตั้งเลยเนี่ยมันจะช่วยลดค่าไฟมากที่สุด
ค่าใช้จ่ายได้
เพราะฉะนั้นก็บอก 1 แต่เครื่องมันต้องดีก่อนนะก็ล้างแอร์
ถูกต้อง
พอล้างแอร์เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะเริ่มมาว่าอากาศตอนนี้มันร้อนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นับวันเราก็ดูว่ามัน 39 40 41 องศา
เงินจะไปเรื่อย
โอ้ดูไปเรื่อยๆแต่เรายังตั้งแอร์อยู่ที่ 22 ความต่างมันก็เยอะขึ้น
ๆนั่นน่ะสิครับ ถูกต้อง
เยอะอยู่เยอะมากขึ้นใช่ไหมด้วยอากาศที่ร้อนขึ้น
ครับ
มัน มอเตอร์มันก็ต้องไฟ
ทำงานมากขึ้น
ทำงานมากขึ้นไฟมันก็กินถึงว่าตอนหน่วยไฟฟ้าถูกลงจำนวนหน่วยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการคือพยายามตั้งแอร์ให้มัน
ถูก
สูงขึ้นหน่อย
ให้ช่วงระยะห่างนี้แคบลงนะ
เราแนะนำว่า 25 องศา
กำลังดี
ก็ 25 องศาดีแล้วก็ถ้าไปถึง 26 องศาได้เนี่ยท่านจะประหยัดอีก 10% อีก 10% แต่ว่าที่ทำงานตอนนี้บอกส่วนราชการบอก25
อีก 10% โอ้
องศาหน่อย
25 องศาอยู่
ซึ่งลองตั้งดูที่ออฟฟิศแล้วก็ทำงานได้นะครับ
เป็นไงฮะ ก็ทำงานได้
ทำงานได้
ไม่ถึงขั้นหงุดหงิด
ไม่ก็ยังทำงานได้
ครับนะฮะ
แล้วนั่นคือ1 รอ1 รอแล้วก็
นั่นคือ 1 รอ
1 รอแล้วก็1 ปอก็คือเปิดแอร์ที่25
ฮะ
องศา
เปิดที่25 องศาครับ
5 องศาหรือสูงกว่านะครับอะไรนะแล้วปอที่2คือปิดไฟ
ครับ ปิดไฟ
ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไฟ
ปิดซะ
ปลดปลั๊ก แล้วก็นี่3แล้วนะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
หลอดไฟที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ไม่รู้ที่นี่ใช้หลอด LED บ้างหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
น่าจะมีฮะ
ถ้าท่านใช้หลอดปกติที่เป็นอะไรเนี่ย
ครับ
เรามาใช้เปลี่ยนเป็นหลอด LED เนี่ย
ครับ
มันจะประหยัดไป
เท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งบ้างแล้วแต่ที่ท่านใช้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นหลอดที่เป็นหลอดไส้นะครับ 40 องศาเนี่ยมันก็เจอแค่3
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
วัตต์ใน LED
3 วัตต์ LED อ๋ออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่นี่หลอด LED นะครับมันดูเหมือนหลอดธรรมดาแหละครับ
นี่นะฮะ ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้นะครับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองเนี่ย ก็รู้ว่าทุกวันนี้เราพยายามทำให้สิ่งเหล่านี้มันราคาถูก
ถูก
ก็เลยบอกขอเริ่มต้นด้วยการไฟฟ้าผลิตไปเจรจามาแล้วก็เอาราคา LED เพื่อเป็นการแนะนำให้คนใช้
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ย <coughs> มี3วัตต์กับ5วัตต์นะครับราคามันก็120 100แถวๆนั้นนะครับ
ก็ไม่ได้แพงเลย
ไม่ได้แพงขายตามสะดวกซื้อ 7-Eleven ทุกแห่ง
แถมช่วงนี้กำลังลดราคาด้วยนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนี้เนี่ยครับท่านก็จะเห็นว่านอกจากว่ามันประหยัดไฟกับเทียบกับตะเกียบแม้แต่เทียบกับตะเกียบก็ตามนะครับตะเกียบ10กว่าองศา10กว่าวัตต์เนี่ยนะครับก็เหลือแค่
วัตต์
4-5 วัตต์เหมือนกัน
ก็ยังประหยัดกว่าอีก
ก็ยังประหยัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
อันนี้เนี่ยแล้วก็ใช้ได้ระยะยาว
อายุยืนนานกว่า
ยาวไปเยอะแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะไม่มีสารประหลอด
ดีมากๆเลยครับ
นะครับก็ แนะนำครับ LED เป็นสิ่งที่ถ้าบ้านไหนที่เปิดไฟทั้งคืนเนี่ยเปลี่ยนไปเถอะแป๊บเดียวก็คุ้มนะครับ
ครับ
นี่คือนโยบายตัวที่4ใช่ไหม
จากเปลี่ยนแล้วนะทีนี้ก็มาถึง
เปลี่ยน อันที่5คือเรื่องของน้ำมันบ้าง
น้ำมัน
ปรับทุนรถยนต์เดี๋ยวจะเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์กันเยอะแล้วเนี่ย
ครับ
ช่วยกันประหยัดน้ำมันได้ถ้าท่าน
ครับ
นอกจากขับรถที่ไม่เร็วเกินไปเนี่ย tune up รถซะ
เครื่องยนต์ซะ
ซึ่งเราเองก็เพื่อที่เกิดแบบนี้เนี่ยปตท.เองก็เปิดให้ทั่วประเทศนะครับเด็กอาชีวะมาร่วม
ครับ
นะครับปรับให้ทั่วประเทศไปดูปั๊มปตท.
ครับ
นะครับ
ชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ว่าทำไมวันนี้เราพูดถึงเรื่องของเสถียรภาพพลังงานเนี่ยมีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายทางซึ่งก็คือทุกคนที่ใช้ไฟอยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนอากาศร้อนขึ้นทุกปีมลภาวะเกิดขึ้นทุกปีแต่เทคโนโลยีมีการพัฒนาเพื่อลดการใช้จ่ายและก็เพิ่มเงินในกระเป๋าสตางค์ของท่านผู้ชมอยู่ตลอดเวลานี่คือสูตรสำเร็จของเสถียรภาพพลังงานของประเทศไทยซึ่งมีหลากหลายมุมแต่นี่คือมุมที่ใกล้ตัวสำหรับท่านผู้ชมมากที่สุดนะครับและก็นี่คือคำแนะนำที่ดีๆจากท่านปลัดกระทรวงพลังงานคุณอาริพงษ์ภู่ชอุ่มในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้พบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ชัดเจนครับ